สวัสดีครับเนี่ยทางค่าย คุณป่าหมาไผ่ก็พามาชมเนี่ยบ่อ อามหนับนาวครับผม ที่ก็กำลังที่ทำการเปิดกับผมสิ เนี่ยหลากปลานิลเนี่ยเขาบ่อใหญ่
เดี๋ยวจะเพิ่ม เอาตั้งไว้ก่อน เปียดตรงไล่
เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับผมปลาใส่หน่อยใส่ใหญ่ก็เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันครับ
ตัวตั้งมันไปก่อน
อ๋อตอนนี้สีเขียวกับสีแดงวะ เอาแพ้ได้สีได้หลายกว่าครับเดี๋ยวมาเบิดรุ่นกันครับผม
เอามันต่ำเดี๋ยวมันต่ำที่ดิน ปล่อยไปเอา ต่ำ
โอ้สีเขียวนำหนา สีแดงกับสีเทาเป่าแล้ว
เบ้
เนี่ยมันตื่นสีเขียวเนาะ
อ่ะตอนนี้กำลังสิแก้เนี่ยฮะป่าขึ้นลงบ่อใหญ่ครับผม
เล่นรู้
<laughs> อ่ะปลานิลใส่กำลังสวยครับผมเนี่ยฮะใส่2 ตัวโล3 ตัวโลครับผมอ่ะส่วน ใส่หน่อยใส่ใหญ่ก็เดี๋ยวไปชมกันอีกที่นึงครับผมนี่ฮะ
ลองยืน
อ่ะชั่วโมงน้ำเดือด
เปียดย่างเข้ามาเถอะย่างเข้ามาทางบอกเนาะ
โอ้ปลานิลใส่สวยๆหลายครับผมนี่ฮะ
เปียดจับมา
เดี๋ยวพาไปชมกันใกล้ๆครับ
กิโลใส่กัน
แค่ใดสิได้หลายวันนี้
บ่ขึ้นดอก อย่าย่างมาวี จับ จับผ่อนเข้ามา ยืนอยู่หั่นละ พอพอพอจะดึงไปแหง
กุ้งไหม ว่ามีสิ
นี่จับตัวนี้ไว้
ทางนี้ได้กุ้งไหมทางนั้นได้กุ้งวะ
โอ้กุ้งหลายตัว
โอ้ยกุ้งยังหลาย
ตึงไว้ รักแล้ววางไว้ก่อน
โอ้ปลานิลใส่โบกระไลครับผมเนี่ย ใส่สวยๆงามๆนี่ เยอะเลยครับผม
จับพอเป็นตัวนี้
เดียวกัน
เอามันของจะได้
มันสวัสดขึ้นไปมันจะคือกลางแข็งหลัง
โอ้โบแห้งตัวนั้น
ใส่โบโอ้สวยสวย
หลายใส่
ไอ้มาให้เพื่อนชมเนี่ย
ถ้าบางอย่างได้ใส่แต่ไม่ปล่อย
นี่ครับ ก็สิ เอาปลานิลผักลงบ่อก่อนครับผมนี่ฮะ ได้เวลาได้การตอนใดก็เดี๋ยวสิแจ้ง เวลาเปิดกันอีกที่ครับผม นี่ครับ เนี่ยบ่อนาพูดไปครับผม
เอาไปใส่ปลาบูนี่
อามนับนาววะที ใส่สวยๆหลายครับผมใส่สวยๆ
สีแดงมีอะไรสีแดง
สีแดงบ่เขา
สีแดงอย่างไรไปเทแล้วไปเทละ
มันบ่ตรง
สองคนมันอยู่เขาที่อัน
หากเป็นตัวละได้อยู่หากมันต้องมีคนดึงกลาง
ระวังมือ
ใส่ป่า
เอาเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ไปกินเนี่ยด้วยตา
หนึ่งสองสาม ตัวนั้นขึ้นลอยยังเทิง
ปล่อยเลยพวกน้อยๆปล่อยเลย คือบ่เอาของมาใส่เอาหรอเอาไปเทอยู่ ตัวนี้ใส่ทุกคนเราอยู่ในน้ำมันคือตัวน้อยๆ
<laughs> อ๋อตัวนี้ ไปตกได้ก็หมานแล้วครับ
ตัวใหญ่แห้ง
ปลาขับของก็คือหลาย
ไอเด็ก
นั่นบ่ ปลาหยังปลาขับของ ปลาเก็บซ่านปลาทางเหยียบ อยู่นี่บ่ใหญ่
หอดที่เสียบ
ย้อนลง หน่อย ลูกเปลี่ยนมาอยู่ที่ตังยงตะกาใส่ขึ้นไป
จอยกับเกาเสียงานนี้
ถ้ามองที่โค้งเขาไปจังหน่อยเราดึงตีน
ปล่อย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 ตีนไหลตีนเข้ามานี่มันอยู่นี่ละนี่ป้านี่
น้ำมอง
ปล่อยไหลเข้ามา
ตีนมันดีๆตีนชนไอ้อุ้ยแม่ง
ดึงเข้ามาลุงบุตร ดึงเข้ามา ปล่อยไหลดึงเข้ามา ดึงเข้ามา
ยืนกลางเลยยืนกลางเลย นี่เดี๋ยวเราก็ดู
พอกันอยู่นี่ นอนครับ นี่ก็ได้
มันอยู่ในน้ำมันคือตัวปลาใหญ่ ถ้าเหลือเอาไว้น้ำแน่
เทก่อนก็ได้
โบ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  มือเลือดเด้อนี่ปลานิลมันออกไปหลายแล้ว
มัน นี่พูนเอาอยู่นอนน้องคลองเต็มอยู่เป็นแต่นั้น
มาหันเขาเลือกไว้ โอ้ใส่กูอะไร
ดีบอล เอ้ย ไม่ได้ลูกก็ แล้วเลย
อ่ะตอนนี้ก็ลากปลาบ่อดอย ลงบ่อใหญ่กับผมเนี่ยประมาณ200กว่าโลแล้วครับผมเนี่ยปลาเก่าได้บ่อใหญ่ก็หลายก็เดี๋ยวสิมา เนี่ยหว่านหัวอาหารหรือว่าเทศให้ได้เบิ่งกันอีกที่นึงครับผมเนี่ยเป็น บรรยากาศบ่อตาผุดครับผม อามนับนาวนะ ตอนนี้ก็ยัง
น้ำจะขึ้นพี่
ลากไส้เรื่อยๆครับผม
ปลามันสิเพื่ออยู่เราพัง
อ่ะเสียนะ
ได้ที่บอกอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยคำเบา
ไว้มันที่ว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ป้าเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ก็ใส่นี่ครับผม
ยังแก่
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆเลยครับผมภายใน
แก่เลยแล้วผม
มีหน้าครับ ติดตามได้ตามแอดมินอรรถพล ช่อทองนะครับผม
โอเคครับ อ่ะบรรยากาศบอกอะประมาณนี้แหละครับผมถึงมือเปิดเนี่ย ทำการก็ได้แจ้งให้ได้ทราบอีกที่หนึงครับผมเนี่ยให้ป่า เนี่ย ลงตัวกันครับผม ใสสวยๆ
เก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้ว